สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็ กล่องเขาก็เขียนเป็น ตามกล่องเลยก็ได้นะครับ กล่องเป็นกล่องพระผงนะครับ หลวงปู่เอี่ยม นะโอเคนะครับ เป็นปี 2550 นะครับผม วัดหนังราชวรวิหารนะครับ แขวงบางค้อนะครับ เขตจอมทองนะครับ กรุงเทพนะครับ ก็รูปแบบก็อย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับ ก็จะออกปี 50 นะครับ ก็ อย่างที่ทุกท่านรู้เลยนะครับว่าปี 50 ก็เขาจตุคามเขาดังขึ้นมานะครับ ในปีนั้นนะ ทางวัดก็ได้อิทธิพลจากจตุคามมานะครับ ก็จะเป็นออกมาเป็นเหรียญกลมนะครับจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะ รูปแบบก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะสะท้อนไฟหน่อยนะครับ ก็ติดซีลนะ ก็จะเป็นรูปหลวงปู่ท่านนั่งเต็มองค์เลยนะครับ นั่งเต็มองค์เลยนะครับ ด้านล่างเขียนเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังราชวรวิหารนะครับ ก็จะมียันนะ ยันล้อมรอบเลยนะครับ เป็นเหรียญกลมนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณ 2 นิ้วสองข้อเราเนี่ยครับ2 นิ้วมือเรา2 ข้อนะ เห็นแป๊บนึงนะแป๊บนึงผมวัดดูให้นะ ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมครับ เหรียญก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ สำหรับรูปแบบด้านหน้าก็สวยงามนะครับ ก็จะเป็นรูปหลวงปู่เอี่ยมนั่งเต็มองค์เลยนะ เห็นไหมครับ ก็จะมี ต่อโค้ดที่สังกตินะครับ เห็นไหมครับ ซูมให้ดูนะครับ ซูมให้ดูเห็นไหมฮะ แป๊บนึงนะ เห็นนะ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะ ก็เรามาชมดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ สำหรับรูปแบบด้านหลังก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นยันสี่นะครับ ยันสี่อยู่ตรงกลางเลยนะครับ กลางเหรียญเลยนะครับ ก็จะเป็นพศนะ มีพศอยู่ตรงนี้นะครับ2550นะครับ ออกปี50นะครับ ออกปีที่จตุคามกำลังดังเลยครับ ปีนั้น ก็ทางวัดก็ได้ออกเหรียญหลวงปู่เอี่ยม เป็นเหรียญกลมใหญ่ออกมานะครับ ก็รูปแบบอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมา ให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับสั้นๆครับ ก็กราบสวัสดีครับ ลากันไปก่อนนะกราบสวัสดีครับผม สลับกันไปหมดแล้ว